Mercedes-Benz E200 CDI คันนี้มีการ service นะครับในส่วนของการ overhaul เกียร์รวมถึงการปรับสภาพนะครับในส่วนของช่วงล่าง เช็คนะครับคราบน้ำมันต่างๆบริเวณห้องเครื่องยนต์ก็ ตอนนี้มีการ service เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในจุดของงานซ่อมหรืองาน service รวมถึงนะครับ มีบริการพิเศษนะครับรวมในการนะครับขัดสีนะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นแถมฟรีให้ ในส่วนของห้องเครื่องเช่นเดียวกันนะครับมีการล้างทำความสะอาดให้ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ หลังจากที่ service เสร็จแล้วนะครับความสวยงาม ในจุดต่างๆนะครับการล้างการทำสปา ก็กลับมาเหมือนใหม่อีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเป็นรถที่ลูกค้าเข้ามา service นะครับแล้วเป็นโปรโมชั่นของ Mercedes Perfect ที่แถมให้ในจุดนี้นะครับ ความสวยงามจุดต่างๆนะครับหลังจากที่ทำสปา ในจุดนี้นะครับก็เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์นะครับมีการตรวจวิเคราะห์ด้วยระบบ Star Computer ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในจุดการทำงานของเครื่องยนต์จุดต่างๆของตัวรถครบทั้งหมดแล้ว ก็เป็นมาตรฐานนะครับในความสวยงาม ในรายละเอียดในทุกจุดก็นะครับคำนึงถึงสำหรับรถลูกค้าในทุกคันเช่นเดียวกัน ทำสปาในการนะครับขัดสีนะครับคันนี้ขัดให้3ขั้นตอน ก็แถมฟรี นะครับก็กลับมาเหมือนใหม่แล้วสำหรับคันนี้ <coughs> รวมถึงบริเวณ ภายในเช่นเดียวกันนะครับ มีการทำสปาให้ นะครับก็เป็นการปรับสภาพของเบาะ หนังนะครับต่างๆแดชบอร์ดพวงมาลัยในหลายๆจุดนะครับก็จะเกิดความสวยงามของตัวรถ ที่เพิ่มขึ้นไปน่าใช้งานนะครับกลับขึ้นไปอีกหนึ่งครั้ง นะครับรอบๆคัน ความเงางามของตัวรถของเนื้อสีนะครับก็ลบรอยในจุดต่างๆให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาชมในส่วนของบริเวณนะครับที่นั่ง บริเวณเบาะหลังหลังจากที่มีการทำสปาให้นะครับ จุดต่างๆนะครับริ้วรอยต่างๆนะครับปรับสภาพหนังกลับขึ้นมาเหมือนใหม่อีกหนึ่งครั้งแล้ว ลูกค้าก็รับรถไปแล้วก็สามารถไปใช้งานได้เลยนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม บริเวณด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับบริเวณด้านที่นั่งนะครับด้านข้างผู้ขับขี่ ก่อนหน้านี้นะครับบริเวณนี้ที่เป็นหนังคันธาร่าก็จะเป็นคราบค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เราก็ทำให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรฐานนะครับในการ service นะครับ service แล้วนะครับ service ครบแล้วนะครับ จุดตรงนี้เป็นจุดนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับที่แถมให้กับลูกค้า <coughs> ในการนะครับนำรับกลับไปใช้งาน รวมถึงการรับประกันอะไหล่ในการ service นะครับเป็นมาตรฐานของ Mercedes Perfect รวมถึงโปรโมชั่นพิเศษต่างๆนะครับในราคาค่าอะไหล่ ในการนะครับ <coughs> Service รวมถึงการทำสปานะครับในจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ บริเวณงานสีภายนอกนะครับภายในก็เป็นมาตรฐานเดิมเช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้รถยนต์ Mercedes-Benz อยู่นะครับอยาก service นะครับในงานซ่อม รวมถึงการทำสปาในจุดต่างๆนะครับรวมถึงความรู้ในการ service นะครับการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect We are Family.